สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ทางผ่านเส้นชะอำค่ะ ที่เราจะไปเที่ยวทะเลกันนะคะ เรามาอยู่กันนี่เลยค่ะ Sweet Sheep Farm นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวกัน เราซื้อบัตรมาแล้วค่ะสามใบของเรานะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ไปค่ะ เราซื้อบัตรผู้ใหญ่คนละหกสิบ บาท ส่วนเด็กคนละสามสิบ บาทค่ะ บัตรนี้นะคะเขาก็ให้แลกหญ้าฟรีด้วยค่ะ ของเรามาสามใบแล้วก็แลกได้สาม สามกอเลยค่ะ เราเดินเข้ามาด้านในนี้นะคะ เราใช้หญ้าที่แลกมาเนี่ยค่ะ ให้กับแพะและแกะที่อยู่บริเวณนี้นะคะ โผล่หน้ามาคอยอาหารกันใหญ่เลย สัตว์ในนี้นะคะจะอยู่กันเป็นจุดๆ และมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ทุกจุดเลยค่ะ เจ้าแกะน้อยขนนุ่มนิ่มมากเลย เด็กๆพอได้จับแกะก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ ไปไปไป เดินกันต่อเลยค่ะ ตรงนี้มีอีกหลายอย่างนะคะ เข้ามาตรงนี้ หมู จับดิ นี่อีกหลายอย่างเลย มีทั้งหมู ทั้งแพะ ใช่ไหมคะ นกกระจอกเทศ มีอูฐ เรามาให้อาหารอูฐกันนะคะ ต้องระวังกันด้วยนะคะ และเราก็มาให้นมแกะและแครอทให้กับนกกระจอกเทศนะคะ ตรงนี้ต้องใช้ความระวังกันมากๆเลยค่ะ แต่เจ้าหน้าที่อ่ะบอกว่าเราให้ผิดฝั่งกันนะทุกคน ฝั่งนี้อันตรายค่ะ เดินไปอีกนิดค่ะ ก็จะเจอตัวนี้เลย เจ้าม้าแคะค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ เด็กๆชอบกันค่ะ พื้นที่ที่นี่นะคะ กว้างขวางและบรรยากาศสบายๆมากเลยค่ะ ที่เราเดินเข้ามาในนี้นะคะ เป็นส่วนของห้องจัดแสดงภาพวาดสามมิติค่ะ ใครที่ร้อนๆตอนนี้นะคะ เดินไปหลบร้อนแล้วก็ถ่ายภาพกันได้เลยนะคะ มีรูปภาพอยู่เยอะเลยค่ะ ไกลๆตรงนู้นเป็นยีราฟค่ะ มีทั้งอูฐทั้งยีราฟ ถือว่าเป็นสวนสัตว์แบบย่อมๆเล็กๆเลยนะคะ ถัดมาอีกหน่อยนะคะ เข้ามาให้อาหารกระต่ายบริเวณนี้ได้เลยค่ะ แต่ก็ห้ามอุ้ม และก็ระวังเหยียบน้องๆกันด้วยนะคะ ดูสิน้องๆมารุมกันใหญ่เลย ใกล้กับกระต่ายนะคะ ก็จะมียีราฟด้วยค่ะ ชูคอยาวๆ คอยรับอาหารกันอยู่นะคะ นี่นะคะทุกคนเราก็เดินชมบรรยากาศมากันทั่วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแล้ว และเราต้องไปเข้าที่พักกันอีกนะคะ ไปทะเลกันค่ะ เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับคลิปสั้นๆคลิปนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ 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 คุณผู้ชมก่อน สวัสดีค่ะพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะ